สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆวันนี้ผมแบงค์รถมือสองทุกรุ่นนะครับ มี Chevrolet Captiva รถแนวครอบครัว7ที่นั่งมานำเสนอสักคันหนึ่งนะครับ ใครพลาดหลายๆคันที่แล้วของผมนะครับคันนี้ให้ไวนะครับ คันนี้ได้เป็นปี 2010 นะครับตัวท็อปสุดนะครับตัวขับ 4 ดีเซลด้วยนะครับมี rack หลังคาให้พร้อมหมดเลย ภายในเบาะหนังนะครับสะอาดนะครับสะอาดมากๆรถ7ที่นั่งคันนี้นะครับ เป็น Navigator นะครับตัวท็อปสุดเลย เบาะหลังพับได้นะครับมีแอร์หลังให้พร้อม ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับเบาะสามารถพับเรียบไปได้เลยนะครับทั้งสองแถวนะครับ7ที่นั่งนะครับ ราคาเบาๆ สมัยออกห้างป้ายแดงล้านกว่านะครับตอนนี้เหลือแค่แสนกลางๆเท่านั้นนะครับ ใครชอบใครกำลังหาดูอยู่นะครับลองดูคันนี้เอาไว้เป็นหนึ่งตัวเลือกนะครับ AWD นะครับตัวท็อปสุดของ Captiva นะครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับพับขึ้นพับลงได้มีแอร์หลังให้พร้อม รถเดิมๆนะครับได้ไปขับใช้งานได้เลยนะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบหมดเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดรถเดิมๆไมล์น้อยนะครับไมล์ 140,000 กิโลเมตร มีบันไดให้พร้อมนะครับ ภายในสวยสะอาดเป็นตัวท็อปสุดกระจกไฟฟ้าระบบไฟใช้งานได้ครบนะครับ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับผม ใครสนใจโทรมาได้นะครับ 094-047-7970 นะครับ รถอยู่ที่ลำลูกกาคลอง7นะครับมีบริการส่งถึงบ้านทั่วประเทศไทย เบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะหน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับ ภายในสวยนะครับสวยสะอาดราคานี้คุ้มนะครับ นานๆกว่าจะมีมาสักคันนะครับ AWD ปี 2010 เครื่องเดิมๆดีเซล 2.0 นะครับ โอเคครับผมใครสนใจโทร 094-047-7970 นะครับติดต่อมาได้นะครับผม